สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับผมปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็ กราบสวัสดีนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับผม ดูเด็กอ้วนทำอะไรเนี่ย อ้วน ไปเล่นน้ำมาใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไปเล่นน้ำมาใช่ไหม เดี๋ยว น้ำมาเรือตีคน อ้วนขอบคุณค่าก่อน สวยๆก่อนสวยๆอืม ทำยังไงครับ ยกหัวให้พ่อดูหน่อย ยกหัวหมุนมือก่อนหมุนมือหมุนไปหมุนก่อนหมุนทำยังไงหมุนก่อนหมุนหมุนมือหมุนไปหมุนไปหมุนไปเออหมุนไป หมุนไป แหมหมุนไปหมุน หมุนก่อนหมุนหมุนเออหมุนไปหมุนไปหมุนไปเออจำจำจำ เออ ขอบคุณค่าสวยๆ ยกหัวก่อนยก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  ยกหัวเอายกยกยกหัวแหมยกหัวก่อนยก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 เอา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  ยกหัวก่อนยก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 เอ้ยเก่ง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  หมุนมือหมุนมือก่อนหมุนหมุนก่อนหมุนไปหมุนมือหมุนหมุนไปเออหมุนไปหมุนไปหมุนก่อนหมุนไปหมุนหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนแน่หมุนก่อนหมุนหมุนไป หมุนเออหมุนไปหมุนไป หมุนไปเออขอบคุณค่าสวยๆ ถอยก่อนสวยๆ ขอบคุณค่าก่อน อ่ะเคาะขาก่อน เคาะขาเคาะเคาะก่อนเคาะมวยเคาะถอยขาโน่นโน่นถอยก่อน ทำยังไง ลืมยัง <laughs> เออยกขาก่อนยกขาเคาะถอยเออเคาะไปเคาะไปแน่เคาะไปเออเคาะไปเคาะไปขาโน้นด้วยขาโน้นด้วยเคาะไป ขาโน้นด้วยเคาะด้วยเคาะเคาะเออเคาะไปเคาะแน่เคาะไปเคาะเคาะ เคาะเออ ขอบคุณค่าก่อน สวยๆ หมุนก่อนหมุนให้พ่อดูก่อนหมุนหมุนมือไม่ใช่อันนี้กวักไปแล้วเออหมุนไป หมุนไป หมุนไป เออ ยกหัวโยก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 วางมือวัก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 เออขอบคุณค่าสวยๆ ขอบคุณค่าก่อนสวยๆสวยๆก่อน เดี๋ยวบนสูง บน เอ้ยเก่ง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  อ่ะ เอ้ยเก่งเก่งเก่ง เก่ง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  ขอบคุณค่าสวยๆเอ้ย ถอยก่อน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  บนสูง บน บนสูงแน่เอาไปไหนนะอ้าวหาเรื่องแล้วบนสูงมา เดี๋ยวมาให้พ่อ เอ้ย เอ้ยเก่ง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 จำจำจำมา เออ จำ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  ขอบคุณค่าก่อน ไอ้หญิงขอบคุณค่าก่อน ดังๆ วันนี้กินอร่อยเลยหญ้าใบข้าวนะครับ อืมของคุณแม่จียอนสั่งให้เด็กอ้วนทานกับแม่หญิงนะครับ อร่อยมากเลย ดูครับ เด็กอ้วนทานนะครับ ดู โอ้ ดู คำใหญ่ๆเลย เต็มปากเลย โอ้ มีการสะบัดด้วย แม่หญิงไม่สะบัดเลย ดู โอ้ ดูอ้วนกินนะครับผม ดู อ๋อมีการสะบัดอีก อ่า มีการเหยียบอีก อ๋อ กินแบบอร่อยเลย โน่นดูใส่ปากครับผม โอ้เป็นสาวแล้วนี่ ดูการกิน กินเก่งจัง ดูแม่หญิงนะครับผม อุ้มไว้ไม่ให้หล่นเลยนะครับผมดู โอ้ โอ้ กินแบบอร่อย นู่น ไม่ต้องสะบัดครับแม่หญิงใส่ปากเลย นู่นเอ้ยอ้วนเอาไปเล่นทำไม กินเลยครับ เออ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ